สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผม วันนี้มาเล่นเกมนะครับหรือว่ามา test เกมบน WiKO Y80 เครื่องนี้ราคา 1,819 บาท ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆ ตอนแรกผมคิดว่าราคามันจะเล่นเกมไม่ไหว แต่ผมไปทดสอบมา เฮ้ย CPU ตัวนี้มันเล่นเกมได้ดีเลยนะครับ ตัวของค่ายUnisoc หรือว่าของค่ายซอสนี่แหละนะครับ ถ้าผมเรียกผิดขออภัยด้วย เป็นชิป CPU ที่ทำออกมาได้ดีเลย ถึงแม้ตัวนี้นะครับจะมาเป็นแรม2 ROM 16 นะครับ แต่การเล่นเกมหรือการใช้งานเนี่ยลื่นไหลดี ผมได้ลองใช้งานมาก่อน สเปคของเครื่องเนี่ยจะเป็นหน้าจอ 5.99 นะครับผม แรม2 ROM 16 นะครับ แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์เลย หน้าจอใหญ่ แบตอึดดีนะครับ หน้าจอก็สีสดประมาณนึงเลย เกม FreeFire นี่จะตั้งค่าได้ 3 ระดับนะครับ ราบรื่นแล้วก็มาตรฐานนะครับผม จะไม่สามารถเปิดโหมด frame rate สูงได้นะครับ แต่ว่าจะได้คมชัดระดับสูงขั้นสูงนะครับผม แต่เกม RoV เนี่ยจะได้โหมด frame rate สูง 60 frame rate ซึ่งน่าจะเป็นที่ตัวเกมด้วยนะครับ แล้วก็CPU บางเกมเนี่ยมันอาจจะยังไม่รองรับ แต่การเล่นที่ผมได้ไปลองเล่นมาเนี่ยก็ถือว่าลื่นไหลเลยนะครับ เวลาเข้าล็อบบี้นะครับผม ตรงเนี้ยก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ มือถือ 3-4 พันก็ยังมีกระตุกเลยครับ คนเยอะๆหน่อย ผมไปเล่นทั้งปรับสุดแล้วก็เล่นแบบมาตรฐานนะครับ แต่คลิปนี้ผมเล่นแบบมาตรฐานให้ดูเล่นได้นะครับผม PUBG ก็น่าจะเล่นได้นะ เผื่อมีคนถามมา แต่อาจจะไม่ต้องปรับสุดอะไรประมาณนี้นะครับการทัชสกรีนก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม แต่แนะนำว่าให้ลอกฟิล์มที่แถมมากับเครื่องออก แล้วไปติดฟิล์มยี่ห้อดีๆมาลองเล่นแบบบ้านๆแล้วกันนะครับผม ไปลอง test เล่นให้ดู มันไหวอยู่สำหรับเกม FreeFire อาจจะซื้อมาเล่นแบบมาตรฐานก็ได้นะครับ หรือราบรื่นก็แล้วแต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนด้วยนะครับ ถ้าสัญญาณเน็ตไม่ดีหรือว่าเน็ตไม่แรงก็อาจจะมีกระตุกบ้างนะครับ คือเรทราคานี้เล่นได้เนี่ยผมว่ามันก็คุ้มค่าเลยนะ เล่นเกมได้อะตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่ไหวไงแต่พอมาลองเล่นแล้วก็เล่นได้เฉยอะลื่นลื่นอีกอะนะครับผมชิปของค่ายยูนิ ส่วนการ์ดจอหรือว่าสเปคอื่นๆเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ผมถ่ายผ่านกล้องวิดีโอนะครับบางทีมันก็มองไม่เห็นอะตัวผมนะ มองไม่ค่อยเห็นศัตรูหรือว่ามองไม่เห็นปุ่มเท่าไหร่นะครับผม การวิ่งการกดปุ่มอะไรต่างๆนะครับก็ตอบสนองได้ไวนะครับผม เดี๋ยวผมลองเล่นแบบไวๆให้ดูอ่ะ นี่โอ้โหว่าจะลัดเพื่อนสักหน่อย <laughs> ยังไม่ได้ตาล่าสังหารเลย เฮ้ยเจอแล้ว นี่โอ้โห โอเคได้ตาล่าสังหารแล้วนะครับผม รีบเก็บเฮ้ยโอ้โหไอวอลเก็บไม่ทันเดี๋ยวแตก โอเค รู้สึกได้ยินเสียงคนนะคนยิงข้างนอกหรือเปล่านะครับผมน่าจะเพื่อน น่าจะเพื่อนไอคนเมื่อกี้นะครับที่มา นี่หัวแตก โอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับเล่นแบบมาตรฐานก็ลื่นไหลดีนะครับผม ลูกซองควง โอเคอุตส่าห์ ไอ้นี่ให้เพื่อนเพื่อนมีทั้งนั้น ทดสอบแบบขั้นสูงแล้วก็ปรับสุดให้ดูคมชัดระดับสูงเลยนะครับผมการตั้งค่าความไวอื่นเนี่ย ผมปรับ100นะครับผมปรับ100เนาะเพราะว่าผมถนัดประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปลองเล่นโหมด4คนให้ดูเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าที่เทสแบบ4คนเนี่ยคนเยอะๆอ่ะมันจะได้รู้ว่ามันกระตุกหรือไม่กระตุก ถ้าไปเล่นเดี่ยวๆอ่ะผมแบบมันเครียดมันตึงอ่ะนะครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นเดี่ยวเท่าไหร่ หน้าจอเนี่ยจะไม่มีแบบหน้าจอแหว่งหรือรอยหยดน้ำนะครับแต่ว่ามันก็ถือว่าโอเคอ่ะหน้าจอใหญ่ดีนะครับผม 5.99 แบตเตอรี่ก็อึดดีนะครับผมกินแบตเตอรี่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะครับ ผมย้ำนะว่า ถ้าสัญญาณ Wi-Fi ไม่ดีมันก็เล่นเกมไม่ลื่นนะครับผมสเปคก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมสเปคก็สำคัญ เรียกว่าทำได้ดีเลยนะครับของชิป CPU ของค่ายยูนิ มาเล่นแบบปรับสุดให้ดูนะครับ
ขอบใจมากขอบใจมาก ใจทุกคนเลย
เพื่อนคนนี้มันอยู่ตั้งไกลนะครับผมไปชุบไม่ทัน
คนเลย
มีขอบคุณแบบประชดอีก
มึงรักจริง
<laughs> คือเพื่อนแต่ละคนอยู่ห่างกันตั้งไกลอ่ะนะครับผมเฮ้ย เกมมันสงสัยมันไม่มีอะไรทำอ่ะเพื่อน โอเคนะครับผม บางช่วงผมอาจจะตัดคลิปออกนะทุกคน มันแสงไฟสะท้อนอ่ะเฮ้ย โอ้โหโอ้โห ก็มาถ่ายคลิปแบบบ้านๆเลยนะครับอาจจะมีไฟสะท้อนอ่ะในหน้าจอก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางช่วงผมก็ตัดคลิปออกเพราะว่าไฟมันสะท้อนเยอะอ่ะ เพราะถ้าผมไม่เปิดไฟคลิปมันก็จะมืดมากนะครับ มันจะขี่รถมาชนผมอ่ะ คือ แรม2ก็จริงนะท่านผู้ชมก็เหมือน iPhone อ่ะแรม2พวก iPhone 6s อ่ะแรม2แต่ CPU ดีการเล่นเกม CPU กับการ์ดจอดีนะครับการเล่นเกมก็ลื่นไหลนะครับบวกกับ Wi-Fi ของเราด้วยนะครับผม แต่ก็อย่างว่าเลยนะครับราคามันพันกว่าบาทเอง คือทำได้ดีขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ ซึ่งผมก็แปลกใจอยู่ตัวนี้มันน่าจะเป็นเครื่องนำเข้ามานะครับจากนอก หรือไม่ก็เป็นเครื่องเคลียร์สต็อกนะครับผม แต่การใช้งานอย่างอื่นก็ปกตินะครับการใช้งานใส่ซิม 3G 4G ได้ปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวลงมาดักข้างล่าง โอ้โหแลกลำกันเลยดิ เฮ้ยโอ้โหเกือบแตก <laughs> เกือบแตกนะครับผมเกือบแตก ให้ดูกันคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับผม แสงไฟรบกวนหน่อยหรือว่ายังไงก็ขออภัยกันด้วย